สวัสดีเพื่อนเม่าสายคริปโตทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mao Rocketeer ช่องสำหรับพลพรรค XRP Army และท่านที่สนใจระบบนิเวศของ XRPL นะครับ ก็ชัยโยนะจะบอกว่าในที่สุดนะ คดีมันก็จบสักทีนะ สองปีนะอยู่ด้วยกันมาไม่น่าเชื่อนะสองปีเนี่ยไวมากเลยนะ คดีเนี่ยคลิปแรกใช่ไหมเริ่มต้นผม summary ให้ว่า Howey Test คือยังไงบ้างนะแล้วก็อธิบายว่าเราเป็นต่อยังไงบ้าง เออแล้วก็ลุ้นกันเนาะเออจะ settle ใช่ไหมจะยอมความไม่ยอมความแล้วก็ไม่ยอมความสักทีใช่ไหมเออจะตัดสินใช่ไหม เออผลจะออกเดือนนี้เดือนนี้ไม่ออกสักทีนะเอ่อสุดท้ายนะอย่างที่บอกว่าเอ่อเราก็เรียกว่าได้รับการปลดล็อกนะแต่คราวนี้ภารกิจนะที่จะไปดวงจันทร์เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับเพื่อนๆนะมันเพิ่งเริ่มนะมันยังไม่ใช่ว่าจุดจบนะหลายคนเนี่ยอาจจะคาดหวังว่าพอคดีออกปุ๊บใช่ไหมเรา ไปสิบเหรียญเลยที่เราเคยคุยกันไว้นะใครลองไปดูตั้งแต่ EP หกนะใครที่เพิ่งมาเจอกันวันนี้นะต้องบอกกันนะเราช่องเราเนี่ยไม่ใช่ช่องแบบประเภททำตามกระแสนะไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเปิดเพราะว่า XRP วิ่งนะเราเปิดมาสองปีแล้วนะแล้วก็ตามเรื่องคดีมาตลอดนะสามารถไปดูย้อนหลังได้ แต่ว่า EP ที่เราพูดถึงเรื่องของเป้าราคาใช่ไหมเราคุยไว้ตั้งแต่ EP ที่หกนะอ่าแล้วก็อีกทีนึงตอนปีผมน่าจะปีสองสิบสองมั้งผมมาอัปเดตสามสิบกว่านะสามสิบห้ามั้งนะเอออันนั้นพอดีผมจำไม่ได้แต่จำได้ว่า EP หก คือ EP แรกที่พูดถึงตัวเป้าราคาว่า end game ใช่ไหมเราจะไปพระจันทร์เนี่ยราคาน่าจะอยู่แถวไหนนะวันนี้จะมาคุยอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าผมกลัวนะอดทนกันมาสองปีใช่ไหมขายหมูนะหรือว่า เรียกว่าโดนสลัดไประหว่างทางนะครับก็เลยจะมาค่อยๆค่อยๆย่อยให้ฟังนะว่าหนึ่งคดีเป็นยังไงบ้างแล้วก็แผนการนับจากวันนี้นะเราควรจะต้องทำยังไงบ้างนะรวมถึง เข้าใจว่าคลิปถัดจากนี้คงจะถี่ขึ้นเพราะว่าผมคิดว่าทุกๆ week เนี่ยมันคงจะมี price action ให้ให้ต้องมาวิเคราะห์คุยกันผมก็จะออกคลิปถี่ขึ้นช่วงก่อนๆนี้พอดีหนึ่งงานยุ่งด้วยสองมันยังไม่เข้าเงื่อนไขถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผม mark ไว้แค่ราคาเดียวคือ ศูนย์จุดห้าแปด ถ้าใครจำได้เนาะบอกว่า break ศูนย์จุดห้าแปด เมื่อไหร่ได้เรื่องนะคราวนี้มันเบรกสองแนวเลยนะแต่มันติดแนวสามนะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะอย่างแรกก่อนคุยเรื่องคดี เอ่อคดีจบนี้ฮะจบแบบเอ่อเขาเรียกว่า judge split the baby นะหมายความว่าแบ่งเอาเอาแบ่งเค้กแล้วกันใช้คำนี้นะถ้าฝรั่งเรียกแบ่งเด็กกันนะเอาเด็กมาหั่นแบ่งแต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยคือแบ่งเค้กกันก็คือว่ามีส่วนที่ XRP โทษที Ripple แพ้แล้วก็มีส่วนที่ SEC ก็ก็ก็ชนะเหมือนกันนะคือพูดง่ายๆคือมันต่างคนต่างแพ้ต่างชนะคนละมุมนะ โดยประเด็นที่เอา Ripple ชนะก่อนนะซึ่งเกี่ยวกับเราโดยตรงก็คือว่าในส่วนของ XRP เนี่ยที่มันซื้อขายอยู่ในตลาดสองก็คือที่ซื้อขายอยู่ตาม Binance ใช่ไหม ตามพวก Exchange ต่างๆอันนี้ศาลบอกว่าไม่ใช่ หลักทรัพย์หรือว่าไม่ใช่หุ้นแน่ๆสังเกตนะในหลังจากวันหลังจากผลออกเมื่อวันที่สิบสามเนี่ยนะมีการ release XRP นะใน Exchange ต่างๆอย่างอย่างมากมายอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะเพราะว่าเรียกว่ามันปลดล็อกละกันตลาดสองนะอย่างพวกเรานะ ปัญหาคือกลุ่มที่ขายนักลงทุนสถาบันนะศาลบอกว่าอันเนี้ยเข้าข่ายนะที่เป็นลักษณะของหุ้น ประมาณเจ็ดร้อยล้านมันครึ่งๆนะเห็นบอกว่ามูลค่าของ XRP ที่ขายให้กับพวก กลุ่มกลุ่มที่เรียกว่าเป็นบุคคลทั่วไปแล้วกันนะที่ไม่ได้เป็นสถาบันเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยกว่าล้านนะแล้วก็กลุ่มที่เป็นสถาบันประมาณเจ็ดร้อยกว่าล้านเหมือนกันนะซึ่งมันแยกเป็นสองก้อนก็คือไอ้ก้อนของเราอยู่ในเจ็ดร้อยกว่าล้านหลังนะที่เรียกว่าไม่ไม่เกี่ยวข้องกับความเป็นหุ้นสามารถเทรดได้ต่อไปนี้โดยความโปร่งใสว่าไม่มีการตีความเป็นหุ้นอีกแล้วนะ แล้วก็ในส่วนของเจ็ดร้อยล้านอันแรกเนี่ย Ripple ต้องไปจ่ายค่าปรับให้ เอส อี ซี นะคราวนี้ มันจบอย่างเงี้ยจริงๆเป็นเหรียญที่ดีที่สุดเลยนะถ้าใครเนี่ยนะดูสรุปของคดีในตามโดยเฉพาะช่วงท้ายๆนะจะบอกเลยว่าการที่คดีแพ้ชนะแบบประเภทโดนกันคนละดอกสองดอกเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ามันจะป้องกันการอุทธรณ์ครับนะนั่นคือสิ่งที่ผมลึกๆตอนแรกเป็นห่วงเช่นถ้า Ripple ชนะขาดลอยใช่ไหมเรียกว่าไม่เป็นหุ้นแล้วก็ไม่ต้องจ่ายเลยเนี่ยยังไงไอตัว เอส อี ซี เนี่ยหลังจากที่ไปตั้งลำมาหกเดือนนะมันมาอุทธรณ์แน่นอนนะนั่นคือสิ่งที่ผมมองไว้ แต่ว่าการที่จบแบบนี้นะ เอส อี ซี ได้เงินด้วยนะอ่าได้เท่าไหร่ยังไม่รู้นะเดี๋ยวคงต้องประกาศนะมีคนมาบอกเหมือนกันว่าอาจจะมีการเล่นข่าวว่าเอ่อ Ripple นะอาจจะต้องขาย XRP มาเพื่อจ่ายหนี้หรือเปล่านะอันนี้เป็นข่าวที่มีหึ่มๆในใน Twitter นะผมไปอ่านผ่านๆแต่ว่าในส่วนของความเป็นไปได้ผมมองว่าต่ำเพราะว่าปกติมันไม่ได้ปรับเต็มมูลค่านะอย่างแรกไม่ใช่ว่าเจ็ดร้อยล้านแล้วปรับเจ็ดร้อยล้านไม่ใช่มันจะมีค่าเหมือนฟรีพวกค่าดำเนินการแล้วก็ค่าปรับอะไรบางอย่างถ้าถามผมนะน่าจะเต็มที่กับหลักสิบกว่าล้านแล้วมั้งนะเต็มที่นะผมคิดว่าน่าจะอยู่แถวนั้นซึ่ง Ripple นี่มีตังเงินสดเป็นพันล้านนะเพราะฉะนั้นบริษัทมูลค่าเป็นหมื่นหมื่นหมื่นล้านนะเพราะฉะนั้นเงินตรงเนี้ยถ้าถ้าข่าวลือนะที่แนวว่าต้องขาย XRP มาชำระหนี้เนี่ย ผมบอกกันเลยนะจะเป็นข่าวเฟกเพื่อมาเขย่านะให้เราขายก็ต้องระวังนะตรงนี้เป็นข่าวที่ผมมองว่าถ้าออกมาจริงนะไม่มีมูลนะไม่มีมูลแน่ๆต่อให้ปรับเจ็ดร้อยล้านเต็มแม็กเลยเนี่ย Ripple ก็ไม่กระเทือนหรอกนั่นคือสิ่งที่ที่ให้ทราบไปก่อนเพราะว่ามันมี อ่านใน Twitter แล้วมันมันได้กลิ่นนะว่าบางคนอาจจะมาใช้เป็นข่าวหรือเปล่าอ่านั่นก็บอกให้ให้ไว้ให้ฟังเบื้องต้นนะ ซึ่งเรื่องนั้นไม่เกี่ยวกับเรานะ Ripple ก็ต้องไปจัดการของเขามันก็ไม่เกี่ยวกับตัว XRP เทรดกันเพราะฉะนั้นคดีจบแบบ win-win เหลี่ยมดีที่สุดไม่มีการอุทธรณ์โอเคนะ สบายใจในการเทรดได้อ่ะคราวนี้ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยจริงๆจะบอกว่าเป็นส่วนที่ยากที่สุดนะยากกว่าช่วงที่ผ่านมานะหลายคนอาจจะถามว่าทำไมมันยากกว่าวะเราชนะคดีแล้วใช่ไหม มันยากตรงที่ว่าอย่างนี้ฮะคนเราเนี่ยเป็นเรื่องที่แปลกนะโดยเฉพาะเมาเรามักจะอดทนใช่ไหมกับการถือขาดทุนเนี่ยเก่งกว่าตอน let profit run อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคุยกับเพื่อนๆแอดในในตัว ไลน์ Community ในประจำนะแล้วเราก็เห็นด้วยกันนะ ว่าเวลาที่เราจะปล่อยให้กำไรมันวิ่งเนี่ยมันยากมากเลยนะยากกว่าการถือขาดทุนนะเราถือขาดทุนหรือว่าติดดอยใช่ไหมหรือว่าอย่างผมเนี่ยมันก็วนๆอยู่แถวทุนผมเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงอยู่บนหัวผมเนี่ยสองปีอย่างงี้ใช่ไหม เราทนได้เนาะแต่พอมันกำไรวิ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมบางคนไม่รู้ขายไปเลยอย่างผมผมเห็นบางคนมาโพสต์อยู่ในเฟซเหมือนกันนะว่าบางคนขายไปแล้วเงี้ยผมก็แบบอืมนะไม่รู้อดทนมานานแค่ไหนคือถ้าเพิ่งซื้อแล้วขายเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยอันนี้โอ้โหเยี่ยมเลยนะแต่ถ้าเกิดคุณถือมาสองปีแล้วคุณขายหมดเลยไปเมื่อวันที่สิบสามเนี่ยนะอยากให้ค่อยๆตั้งสตินิดหนึ่งนะ เอ่ออย่างแรกก่อนมาพูดถึง จำนวนวันในการวิ่งก่อน ผมให้เกณฑ์ง่ายๆอย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องเก่งเทคนิคนะ ไม่ต้องลึกล้ำกราฟมากนะ ถ้าใครก็แล้วแต่ถือมานานเนาะ อย่างแรกเลยนะให้ระยะเวลามันวิ่งนะประมาณสัก สิบสี่ถึงสามสิบ วันโอเคนะหลังจากวันที่ สิบสาม นับไปนะประมาณนะ สิบสี่ถึงสามสิบ วัน ผมเอาตัวเลขนี้มาจากไหน ผมเอามาจาก cycle ก่อนๆหน้านี้ สอง รอบนะ เอา cycle แรกก่อน ถ้าเป็นปี สิบเจ็ด นะที่มันวิ่งนะ ตอนนั้นวิ่งสี่ week ติดเลยนะ วิ่งสี่ week ติดเลย หนึ่ง เดือนเต็มๆเลยนะ แล้วก็ลงเลยอ่านั่นคือจากราคาแถวๆเดี๋ยวนะผมดูกันนะ จากจุดต่ำสุดเนี่ยแถวๆ ศูนย์จุดสองสอง นะ ไป สามจุดสาม เหรียญนะ ภายใน หนึ่ง เดือนอ่าเพราะฉะนั้นนี่คือข้อเท็จจริงนะของ cycle ปี สิบเจ็ด นะ คราวนี้ของ ยี่สิบเอ็ด ซับซ้อนของ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมเองเนี่ยไม่นับเป็น cycle bull run นะ อันนี้เป็นข้อถกเถียงในในหมู่ community นิดนึงนะ บางท่านเนี่ยมองว่ารอบนี้ XRP แปลก เพราะว่า XRP วิ่งก่อนชาวบ้านเขา นั่นคือสิ่งที่หลายคนมอง แต่ผมมองว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะ ผมมองว่า XRP ที่วิ่งอยู่ตอนนี้มันวิ่งตามเขาต่างหาก เพราะว่าถ้าเกิดคุณจำได้นะ ปี ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ทุกคนทำ all time high กัน new นะโทษที new all time high แต่ XRP เนี่ยไม่ได้ไม่ได้เฉียดเลยนะ เราไปแค่ หนึ่งจุดเก้าหกอ่ะตีที่ว่า สอง เหรียญก็ได้ high เดิมเรา สามจุดสาม จะบอกว่าอันนั้นคือรอบ bull run ของ XRP เนี่ยผมมองว่าไม่ใช่นะ โดยส่วนตัวผมก็เลยมองว่าไอ้รอบนั้นเนี่ยเป็นเพียงรอบแบบว่าเป็นเป็น wave correction อันหนึ่งที่ถือว่าตัว wave correction ใหญ่แล้วกันใช้คำพูดนี้นะโดยประมาณนะ เอ่อคราวนี้เนี่ยนะรอบนั้นเนี่ยที่บอกว่าซับซ้อนคืองี้มันวิ่งแบบอะไรอ่ะมันมันยึกยักซ้ายขวาใช้เวลานานมากรอบนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะเอาเป็น time frame นะผมนับแท่งแรกนะที่ที่บวกแบบว่าหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะในแท่ง week นะ วันที่ สิบหก November นะปี ยี่สิบ นะแล้วไป peak เนี่ยนะไป peak เนี่ยสิบสอง April ยี่สิบเอ็ด นะก็เดือน สิบเอ็ด ถึงเดือน สี่ นะสิบสองแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดือนเนี่ยอันนั้นคือกว่าจะไปถึงจุด peak นี่คือ ห้า เดือนโอเคนะเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกถ้าเรามองจาก cycle ก่อนหน้านี้ใช่ไหมจริง ๆ แล้วที่บอกว่าสอง week เนี่ยผมเอาแค่เฉพาะนี่แหละช่วงช่วงแท่งที่มันเบรกแรงๆนะถ้าถ้าถ้าไอตัว reference สิบสี่ วันนะเอาจากช่วง April นั่นเองก็คือวิ่งจนจนสงกรานต์ที่มันเบรกแรงๆมากๆ แล้วก็ทิ้งดิ่งนะแต่ว่าถ้าคุณสังเกตนะถ้าเอา สิบเจ็ด เนี่ยมันใช้เวลา หนึ่ง เดือนนะแต่ว่าขึ้นสี่ week ติดนะโอเคนะกว่าจะไปถึงจุด peak นะของเป้า ส่วนนะถ้าเป็นปี ยี่สิบเอ็ด นะเอาที่เรียกว่าเริ่มเล่นแบบมีโมเมนตัมเริ่มมี volume เนี่ยนะเล่นกันอยู่ตั้ง ห้า เดือนเนี่ยโอเคกว่าจะไปถึงจุด peak นะโอเคเพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น นั่นคือสิ่งที่อยากจะบอกก่อนนะมันยังไม่ใช่จุดเริ่มเนี้ยสังเกตนะที่บอกว่าแท่งผมชอบวิเคราะห์กราฟ week นะเพราะว่ากราฟ week เนี่ยยิ่งกราฟ time frame ใหญ่เนี่ยมันจะมีความเพี้ยนน้อย แล้วมันจะมีความเชื่อถือสูง อันนี้เป็นลักษณะของของ time frame นะ ถ้าเกิดคุณเล่นกราฟแบบพวกวินาทีใช่ไหมนาทีใช่ไหมมันก็มีความ accuracy หรือถูกต้องต่ำนะ อันนี้เป็นเป็นคุณลักษณะของมัน มันไวแต่มันมันไม่ค่อยแน่นอนนะ คราวนี้แท่ง week เนี่ย เราเพิ่งเบรกโหดๆในแท่งแรกเองนะ แต่มันมีความน่าสนใจเกี่ยวกับไอ้แท่งนี้นะ อย่างแรกก่อนก็คืออย่างนี้ อ่ามันมีแนวต้านตอนแรก ศูนย์จุดห้าแปด ที่ผมพูดประจำเลยใช่ไหมแล้วมันมีอีกต้านนึงที่สำคัญคือ ศูนย์จุดหกห้า อันนี้ไม่ทันได้พูดเพราะว่าตอนแรกเนี่ยนะกะว่ามันจะไปสู้ๆกันแถว ศูนย์จุดห้าแปด ก่อน ปรากฏว่าพี่แกเก็บไว้ทะลุทีเดียว แล้วทะลุสองแนวนะ ศูนย์จุดหกห้า เนี่ยนะครับนะคืออีกแนวที่ผมมี mark mark ไว้แถวปี ยี่สิบ ใช่ไหมแถวปี ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันมีการสู้กันที่ที่มาของ ศูนย์จุดหกห้า เนี่ยนะเกิดจากการที่มันมีการเบรกแล้วก็ลงแล้วก็เบรกแล้วก็ลงนะมันเป็นราคาที่เรียกว่ามี action สู้รบกันเยอะ ก็เลยเป็นที่มาของว่าทำไมถึงมีนัยยะนะรวมถึงณตอนนี้เนี่ยเป็น อี เอ็ม เอ ห้า วันด้วยโอเคนะดังนั้นแท่งเนี้ยถ้าเกิดมองแท่ง day นะผมบอกว่าการที่ย่อในวันนี้เนี่ยสมมติถ้าเกิดมันจะย่อกลับมา ศูนย์จุดหกห้า เนี่ยก็ยังถือเป็นเรื่องปกตินะบางคนมองว่าย่อกลับไปถึง ศูนย์จุดห้าแปดด้วยซ้ำไปแต่ผมคิดว่าไม่น่านะผมคิดว่า ศูนย์จุดหกห้า น่าจะเต็มที่ละนั่นคือในส่วนมุมมองส่วนตัวนะย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยวิเคราะห์เป็นความเห็นส่วนตัวไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินต้องตัดสินใจเองว่าจะทำยังไงบ้างนะอ้อแต่เพื่อการลืม อยากจะแนะนำอย่างนี้ฮะเพื่อให้คุณสามารถมูลได้อย่างมี ประสิทธิภาพนะคุณควรจะแบ่งพอร์ตก็คือว่าถ้าคุณอยากจะเล่นเอาสนุกใช่ไหมคุณควรจะมีเงินก้อนหนึ่งไว้เล่นขำๆจะเป็น future หรือเล่นซื้อเข้าซื้อออกตามแนวต้านต่างๆเนี่ยอันนี้ก็คือ ถ้าถ้าถ้าเป็นคนที่รู้สึกคันมือนะ ทำแบบนั้นนะแต่อย่าเป็นลักษณะ all in all out ก็คือซื้อทั้งหมดออกทั้งหมดซื้อทั้งหมดออกทั้งหมดเพราะว่าถ้าคุณพลาดทีนะมันจะมีโอกาสตกไอ้ กระสวยอวกาศแล้วโดนทิ้งอยู่บนโลกเลยนั่นคือสิ่งที่เป็นข้อควรระวังนะอ่านั่นคือสิ่งที่ผมฝากระมัดระวังสำหรับคนที่ไม่เก่งเทคนิคเอ่อแบบแบบแบบเก่งมากแล้วกันนะ วัดยังไงง่ายมากเลยถ้าต้องถ้าต้องรอให้คนอื่นวิเคราะห์ให้ฟังกันนะแล้วถึงค่อยซื้อค่อยขายนะอันนั้นนะยังยังไม่ได้นะโอเคคือถ้าเราเก่งเราไม่ต้องฟังใครจริงๆแล้วเราตัดสินใจของเราเองได้เลยนะ อันนี้คือพูดถึงลักษณะเพื่อตรวจเช็คตัวเองนะคราวนี้ผมก็จะพยายามไกด์ให้ให้ได้มากสุดสำหรับคนที่ไม่มีความรู้หรือไม่เก่งกราฟผมก็จะพยายามช่วยคุณเนี่ยได้รับกำไรสูงสุดโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณอดทนถือด้วยกันมานะผมย้ายคุณถึงเป้า ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะเป้าบนนะผมมองว่ามันจะสุดทางที่สิบเหรียญโอเคนะ สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะบวกลบโอเค คราวนี้ที่ต้องมาถกกันในช่วงต่อๆไปนะซึ่งถ้านาทีนี้ยังไม่ได้ subscribe like share ก็คงต้องทำแล้วนะเพราะว่าผมก็อาจจะไม่ทำทุกวันใช่ไหมแต่จะทำทุกครั้งที่มีนัยยะ สิ่งที่ผมกำลังพยายามจะทำคือกำลังจะพยายามวิเคราะห์เรื่องของ step ในการวิ่งไปสิบเหรียญว่ามันจะมีลักษณะการวิ่งไปได้กี่แบบอันนั้นคือ key โอเคนะ ซึ่งมันมีเงื่อนไขหลายอย่างที่เป็นองค์ประกอบนะอย่างแรกคือถ้าเกิดคุณถือโง่ๆมึนๆไปเลยใช่ไหมหลับแบบปิดคอมไปเลยใช่ไหมแล้วก็รอฟังข่าวอีกทีว่า XRP สิบเหรียญหรือยังอย่างนั้นก็ได้นะถ้าคุณถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้แต่ว่าถ้าทำไม่ได้นะก็ติดตามช่อง Mao Rocketeer นะจะค่อยๆพูดให้ฟัง อันที่หนึ่งนะเราเบรกสองแนวต้านสำคัญนะ ศูนย์จุดห้าแปด ศูนย์จุดหกห้า และคราวนี้จริงๆเราไปแนวต้านที่สามด้วยนะมันมีแถว ศูนย์จุดเก้ ศูนย์จุดเก้าสาม มั้งโดยประมาณเราขึ้นไป ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง มั้งเกือบๆเฉียดๆนะ อันเนี้ยจริงๆมันคือ Fibo นะตรง ศูนย์จุดสามแปด นะสองของไอ้รอบปี ยี่สิบเอ็ด นะจากจุด high กับ low ลากไว้นะมันขึ้นไปแตะแล้วมันมันถอยไกลเว้ยอ่ะอันนี้อันนี้แสดงว่าถ้าถามผมนะแสดงว่า price มี reaction ตรงแนวต้านตรงนี้ก็ต้องให้ความสำคัญของมันนะคราวนี้ตอนนี้มันย่ออยู่นิดนึง นะหลังจากที่ขึ้นไปแล้วมันย่อนะแท่งแท่ง week เนี่ยต้องบอกก่อนไม่เสียหายนะสมมุติว่าในเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะทรงราคาเนี้ย เอาง่ายๆนะแท่ง week ก็คือ ถึง เจ็ดโมงเช้าวันจันทร์เนี่ยถ้าราคาเรายืนเหนือ ศูนย์จุดหกห้า ได้เนี่ยก็ถือว่าโอเคในเชิงกราฟนะไม่มีอะไรต้องกังวลนะ จะมองเป็นแนวรับก็ได้นะแต่จะถึงหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่ามันลงไปเฉียดๆอยู่ทีแล้วมันก็ดีดออกผมก็เลยมองว่าถ้ามันลงไปแหย่ๆเกี่ยวๆแล้วมันไม่แตะนะแล้วมันดีดเลยเนี่ยมีคนแย่งซื้อตลอดเนี่ยโอกาสที่จะไป ศูนย์จุดหกห้า พอดีเป๊ะเลยเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังข้อสังเกตแล้วกันนะที่ฝากไว้นะ คราวนี้พอหลังจากที่ week นี้จบแล้วใช่ไหมต้องมาดู week ถัดไปว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่ผมเนี่ยนะ กำลังลุ้นอย่างนี้ฮะถ้าเอาเหรียญที่ดีสุดนะ ผมกำลังมองว่าอยากให้มันกลับไปยืน ศูนย์จุดแปด นะที่ที่เป็นแท่ง day นะที่มันเบรกกลับไปดูแท่ง day กันนิดนึงนะกลับไปดูแท่ง day กัน นะแท่ง day แท่ง day โทษที แท่ง day นะแท่ง day นะฮะก็คือที่มันทำปิดไว้ใช่ไหมตอนนั้นราคา close ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะเมื่อวันที่ สิบสาม นะคราวนี้อีกวันหนึ่งย่อก็เรื่องธรรมดาฮะหลายคนตื่นตื่นเต้นนะลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่าไปตกใจกับมันนะไอ้แท่งวันนี้น่าสนใจนะ แท่งวันนี้เนี่ยผมมองอย่างนี้ฮะถ้าสมมติมันสามารถจะกลับไปได้ ศูนย์จุดแปด ใช่ไหมอ่าสมมุติว่า ศูนย์จุดแปด เนี่ยกบแท่งแดงนิมิตใช่ไหมผมมองเลยว่าเดี๋ยวมันจะเล่นนู่นเลยฮะไป เอ่อน่าจะเผลอๆลุ้นเลยนะ หนึ่งจุดสาม เงี้ย หนึ่งจุดสี่ เลยนะอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าผมมองนะส่วนตัวนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอ่อเอาเป็นตาม step ก่อนมันมีแนวต้านนะมีแนวต้านค่อนข้างเยอะต้องยอมรับว่าถ้าเราดูมาตั้งแต่ปี ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันทำไอ้ pattern เนี่ยค่อนข้างจะมีแนวต้านให้ต้องสู้รบกันพอสมควรนะผมแจ้งแนวต้านก่อนหลังจากที่ผ่าน ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง หรือ เก้าสิบสอง ไปได้แล้วนะถ้าเกิดเราทะลุไปได้แล้วมันก็ยังมีแถวหนึ่งกว่านะเช่น หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะ หนึ่งจุดสามสอง หนึ่งจุดสี่หก แล้วก็ หนึ่งจุดหกศูนย์ หลายคนฟังแล้วอาจจะปาดเหงื่อบอกโอ้โหพี่ทำไม ต้านมันเยอะอย่างนี้นะก็อย่างที่บอกนะมันทำขาลงมาสองปีใช่ไหมมันก็เลยมีคนอยู่บนดอยเยอะคราวนี้มันก็ต้องหลอกล่อให้คนบนดอยลงดอยก่อนที่มันจะไปอันนี้ก็เป็นเทคนิคปกติของเจ้านะ คราวนี้เราต้องมาดูว่าลักษณะของการทะลวงแนวต้านเนี่ยนะมันมีสไตล์ในการทะลวงเนี่ยเป็นยังไงบ้างเช่นสมมติมันทะลวงแบบขาดกระจุยเลยไม่สนใจเลยนะเช่นทะลุหนึ่ง หนึ่งไปใช่ไหมไป หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ แบบไม่สนใจเลยใช่ไหมว่าใครจะขายไม่ขายเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นเหรียญที่ดีมากเลยนะ ถ้าเป็นเคสแบบนั้นนะเราคงลุ้น all time high นะไม่น่าเกินหนึ่งเดือนนะนะน่าจะน่าจะน่าจะ high เดิมเนี่ยนะ สามจุดสาม นะ high เดิม สามจุดสาม เหรียญนะโอเคคิดว่าไม่น่าเกินเดือนเลยถ้าเกิดวิ่งอย่างนั้นนะแต่คราวนี้ถ้าเกิดมันลีลาเยอะเช่นใช้เวลา week สอง week ค่อยๆแตะค่อยๆไต่อันนั้นเดี๋ยวต้องมาปรับเรื่องของเวลากันนะแล้วก็อย่างที่บอกผมจะอัปเดตถี่ขึ้นนะเพราะว่า ทรงพวกนี้เดี๋ยวพอแต่ละวันมันเริ่มเฉลยออกมาเนี่ยมันก็จะเข้ามาเป็นเหมือน input ในการประมวลมากขึ้นแล้วก็จะได้อ่านรูปเกมได้ได้ชัดขึ้นเรื่อยๆนะแต่ที่อยากได้ก่อนก็คือกลับไปยืน ศูนย์จุดแปด ก่อนนะเพื่อ จะขึ้นไปทะลวงนะพวกหนึ่งเหรียญกว่าๆนะซึ่งตรงนั้นเยอะมากโอเคนะ คราวนี้อันนี้คือเกมระยะสั้นนะส่วนตัวเนี่ยนะถ้าเกิดอย่างที่บอกคุณแบ่งคุณแบ่งเล่นเนี่ยนะก็คือไอไอระยะสั้นคุณก็อาจจะเล่นตามแนวต้านที่พูดไว้ได้ส่วนถ้าเป็นไอกระเป๋าใหญ่ใช่ไหม ส่วนตัวผมนะผมไม่คิดจะขายอะไรเลยจริงๆแล้วผมไม่มีกระเป๋าเล็กผมเล่นอันเดียวเลย ไม่ไม่ไม่ต่ำกว่า all time high เดิม สามจุดสาม เหรียญนั่นคือขั้นต่ำที่กระจอกที่สุดที่แม้แม้แต่จะคิดว่าจะขายนะแม้แต่เศษเสี้ยวของ XRP นะต้องเลย สามจุดสาม ไปละนะไม่งั้นไม่ขายอันนั้นคือส่วนตัวผมนะโอเคเป็นข้อมูลที่ถือเป็นข้อมูลไว้พิจารณาเองนะแล้วแต่เล่นเล่นสไตล์ใครสไตล์มันแต่ XRP ของผมนะถ้ามันจะหลุดออกจากกระเป๋าผมนะต้องต้องเลยเอ่อ all time high เดิมไปนะ แต่ว่าถ้าอย่างที่บอกถ้าคุณจะดูเล่นยึกยักยึกยักแยกกระเป๋าดีกว่านะอันนั้นคือสิ่งที่เป็นข้อแนะนำอ่ะนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมาดูนะระยะสั้นๆนะวันสองวันนี้นะลุ้นแค่ ศูนย์จุดแปด นะครับแล้วก็หลังจากนั้นถ้ายืนได้ใช่ไหมไปลุ้น หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ ผมมองว่าอย่างนี้ฮะถ้าเอาซีเรียสเลยนะแถว หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดหก เนี่ยไอ้สามแนวเนี้ย หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดหก เนี่ยน่าจะน่าจะหนัก คือคือถ้ามันทะลวงสามแนวนี้นะถ้าทะลวง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดหก เนี่ย แบบเขาเรียกว่ามีดมีดเอ่อเหมือนตัดกล้วยเลยเงี้ยนะแบบตัดเนยเลยเงี้ยนะทะลุไปเลยเงี้ยนะ เอ่อเรามีโอกาสจะได้เห็นไอ้ all time high สามจุดสาม เนี่ยภายในหนึ่งเดือนแน่ๆเลยถ้าเกิดว่ามันทำภายใน week สอง week นี้นะโอเคแต่ว่าเดี๋ยวต้องมาดูนะว่าหลังจากที่สามารถยืนตรงนี้ได้แล้วเนี่ยอ่ะก็ต้องว่ากันใกล้ๆก่อนไอ้ ศูนย์จุดเก้า เนี่ยที่มันเคยทำไส้ไว้เนี่ยมันผ่านได้เร็วแค่ไหนอันนี้ก็เป็นแนวที่มีนัยยะเหมือนกันเพราะว่า react ขึ้นไปแตะแล้วเนี่ยถอยถือว่าค่อนข้างแรงจาก แนวที่สามนะโอเคแต่ว่ายังไม่ยอมลงมาแนวที่สองทันทีเดียวเหมือนก็กำลังพยายามสู้กันอยู่นะเพราะฉะนั้นอดทนนิดนึงนะสำหรับ XRP Army แล้วก็ถ้าใครก็แล้วแต่อยากจะเล่น trading นะย้ำอีกครั้งนะพยายามแยกกระเป๋าไว้นะอย่าอย่าอย่ามาใส่เป็นก้อนเดียวแล้วก็เข้าออกเลยเพราะว่าถ้ายิ่งยกเว้นแต่คุณคุณเชี่ยวชาญคุณเก่งนะคุณฟังผมสนุกสนุกแล้วคุณก็เหมือนกับเทรดเองอยู่แล้ว แค่มาฟังขำๆเงี้ยอันนั้นก็ยินดีนะสามารถทำได้นะแต่ว่าสำหรับคนที่เป็นมือทั่วๆไปแล้วกันนะหรือเป็นคนที่ อาจจะใจยังไม่ค่อยนิ่งนะผมแนะนำว่าคุณควรจะแบ่งเงินอย่าอย่าเอาไป ใส่ในก้อนเดียวแล้วเข้าออกเพราะว่ามันทำให้ใจเราอะเสียอ่านั่นก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำไว้นะโอเค เอาละในส่วนของกราฟเนี่ยนะผมก็หวังว่าคงให้ข้อมูลอัปเดตไปพอสมควรวันนี้คุยเรื่องกราฟค่อนข้างเยอะนะ คิดว่าน่าจะใช้ได้สักสักระยะหนึ่งนะแต่คิดว่า week หน้าเนี่ยนะครับพอดีผมอยู่กรุงเทพซะเยอะน่าจะยังน่าจะมีโอกาสได้อัปเดตกันหนึ่งครั้งยังไงก็รอติดตามดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์เช่นเคยนะเดี๋ยวเจอกันอีกทีอดทนกันนะยังไม่ถึงพระจันทร์นะเพิ่งจะ start engine ของกระสวยอวกาศนะครับ อย่าเพิ่งตกกระสวยอย่าเพิ่งออกนะไปถึงพระจันทร์ด้วยกันก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ